นี่คือ map RNG map แรกที่เราเข้ามาเล่นกันนะครับ เรียกว่าเข้ามาสู่โลก RNG อย่างเป็นทางการด้วย map นี้นะฮะ นี่คือ map ที่ชื่อว่า Sol's RNG ไม่ได้อัปเดตนานเลยนะครับ เมื่อวานตอนกลางคืนนะครับ มีอัปเดตมา วันนี้เรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง มีอะไรเพิ่มมาบ้างนะฮะ โหลดอยู่นานแล้วนะ ยังไม่เข้าเกมสักที คือ map RNG เนี่ยผมเห็นหลาย map แล้วนะ มีปัญหาเรื่อง Save Data นะฮะ มักจะทำ save ของผู้เล่นหาย คือเกมไม่ยอม save อะไรประมาณนั้น คืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเปิดเยอะหรือเปล่า ข้อมูลมันเลยเยอะ แต่อันนี้ไม่เข้าเกมแล้วไอ้ที่เราเปิดไปหลักล้าน <laughs> มันจะหายไปไหมอ่าโอเค ต้องรีเกม ยังอยู่ไหมยังอยู่ฮะ Arcane นะครับหนึ่งในหนึ่งล้าน สูงสุดที่ผมได้ใน account นี้คือ อ่า น่าจะเป็น Aquatic อันนี้แหละหนึ่งในสี่ล้าน อ่ะ เราย้อนกลับมาดูหน่อยเบลเด็ดนะครับ อันนี้เบลเด็ดนี่ คือออร่าเขาดู smooth นะแบบนี้ มีแอนิเมชันแล้วก็ไม่รกเกินไปนะฮะ มันดูมีพลังดี มี Celestial นะครับสามแสนห้าอันนี้เห็นบ่อย แล้วก็มี Star Curse หนึ่งล้าน Virtual อันนี้เปลี่ยนใหม่หรือเปล่า จำได้ว่ามีข้างบนด้วย ใช่ครับ เขาเปลี่ยนใหม่ ผมจำได้ว่ามันเป็นอะไรดูดขึ้นไปข้างบนหนึ่งในสองล้านห้าแล้วก็ Arcane ครับหนึ่งล้านหนึ่งในหนึ่งล้าน มี skill ในการ warp ฟึบ นี่ Arcane แล้วก็ Lunar Full Moon อันนี้หนึ่งในห้าแสน Lunar Full Moon นี่น้อยๆแต่ว่าดูสวยหนึ่งในห้าแสนเป็นลูน่าที่เป็น mutate นะครับ Full Moon แล้วก็อันนี้ Aquatic Flame อันนี้ไม่ค่อยสวย เป็นพายุที่เป็นไฟปกติเป็นน้ำ อันนี้ธรรมดา อ่ะ โอเค อัปเดตมามีอะไรบ้าง มีเป็น Easter Easter egg อยู่ตรงนี้ เหยียบแล้วหายไป อันนี้น่าจะเป็น quest ใช่ไหม ลาม หา egg เมื่อกี้ทั้งหมด โอเค มีกี่อันอ่ะ เนี่ยฮะ ได้ไปแล้วอันหนึ่งเมื่อกี้ Carnation Pink Egg โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน เก็บน้ำยาด้วย จริง ๆ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมเตรียมอันนี้เอาไว้นะ ผมเตรียมอันนี้ craft น้ำยา Heavenly แต่ว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้ใช้เลย ตอนแรกว่าจะอัดแต่ว่ามันไม่มีอะไรไง มันแค่มาเปิดน้ำยาอย่างเดียวมันก็เลยขี้เกียจทำนะฮะ รอให้อัปเดต ก็เลยไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะครับแปดแสน roll นะฮะ เกือบล้านหนึ่งแล้ว อ่ะ ในระหว่างนี้เดินไปก็ roll ดู ผมว่าต้องปิดอันนี้ อาจจะต้องเปิดไว้อันนี้ อาจจะต้องเปิดไว้ ที่ร้านตรงนี้มีอะไรใหม่ไหม ร้าน item ถุงมือน่าจะมีนะ ถุงมือเรา craft ไปแล้ว craft ไปแล้ว Exo Gauntlet craft แล้ว มีมาใหม่เพียบเลยครับ Galactic Sub Zero อันนี้ยูสเกะ craft ได้ เพราะว่ามี โอ้โห Diabolic ร้อยกว่าอัน Magnetic Exotic เฮ้ย มี auto add ด้วยเหรอ เออ มี auto add ด้วย ดีมาก หมายความว่าถ้าเกิดเราเปิดได้เนี่ย จากกระเป๋าเราจะมาอยู่ในนี้เลย อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมานั่งลบ โอ้ ขอบคุณมากฮะ Galactic นี่ใช้อะไรนะ Galaxy เออ Galaxy เราไม่มีเหรอ ไอ้เขานี้ไม่มีแฮะ แต่ไอ้เขาสำรองมีเพียบเลยนะฮะ Galaxy หลายเขาเลย แต่คือมันเป็นเกมที่แบบเปิดทิ้งเอาไว้อะ เป็นเกมที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เปิดทิ้งไว้อย่างเดียว อ่ะโอเค มาเปิด ผมมีคนเปิดได้หนึ่งใน เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฮะ อ่ะลองดูซิ อันที่หายากๆ ผมใช้น้ำยาก่อนแล้วกัน น้ำยาธรรมดา น้ำยาเพิ่มโชค ถุงมือใส่อยู่แล้ว Exo Gauntlet Exo Gauntlet มา เหมือนจะมีออร่ามาใหม่ด้วยนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าระดับไหน อันนี้คืออะไร อันนี้คือเหลืออยู่ เจ็ดพัน อันนี้ยังไม่เปิด คืออะไรครับ น่าจะเป็น quest อันนี้แหละอีสเตอร์นะฮะ ได้อันนี้ไป คือน้ำยาอันอื่นเนี่ยครับไม่ค่อยคุ้มนะ ต้อง Heavenly เท่านั้น อันอื่นใช้แล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประตูมิติ warp เข้ามาในถ้ำ Stellar Quest ไม่มี น้ำยา potion เหมือนเดิมฮะ Fortune Haste Heavenly เนี่ยฮะ Heavenly นะครับ Heavenly หนึ่ง Heavenly สอง ยังไม่ได้นะ แต่ว่าหนึ่งเนี่ยได้แล้ว สามารถ craft ได้เลยเพราะว่ามีอยู่ หนึ่งร้อย อันพอดี ลองแค่นี้ดูก่อนไหม Heavenly หนึ่งมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ หลักล้านอะหลักล้าน แต่ถ้าเกิดเป็น Heavenly สองเนี่ยสิบล้าน สิบล้านขึ้น เอ่อ ในถ้ำมีอะไรเพิ่มไหม มีอะไรมาใหม่หรือเปล่า อ๋อ ตรงนู้น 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 นู้น ในถ้ำมีพื้นที่มาใหม่อ่าฮะ อันนี้คือ น้ำยาใหม่เหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นถ้ำเห็ด ที่มีลาวาอยู่ข้างล่างสงสัยไว้เดินเล่นฮะ อือฮึอะไรมา โอ้ ไม่ได้เลยเลยอ่ะ มีบันไดด้วยฮะตรงนี้ บันไดปีนปกติ ก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเป็นถ้ำเอาไว้เดินเล่น อือฮึอันนี้คือ ยู จี ซี มันเกี่ยวกับโชคไหม ยู จี ซี อันนี้โล โลอะไรเนี่ย ซื้อแล้วใช่ไหมฮะ คลิกโลคืออะไร คลิกโลคือ คืออะไรครับ คลิกโล อะไรอ่ะ อะไรคือคลิกโล เดี๋ยวนะ ผมว่าไปดูที่ Discord ดีกว่า ไม่รู้ว่ามีอะไรเพิ่มบ้าง ไปดูหน่อย อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ก็ได้ นี่ระบบใหม่ฮะ Auto Add Crafting นะครับ Multi Add Crafting ก็คือ craft ให้อัตโนมัติ อ่า มีการแก้เกียร์ที่ใส่ไม่ถูกต้อง มีถุงมือมาใหม่ สี่ อันนะครับ แล้วก็ Jackpot Gauntlet ทำใหม่ อันนี้เขาปรับถุงมือ Gauntlet ฮะ Jackpot Gauntlet เนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเรา reroll ได้เป็นแจ็คพอตเนี่ยจะได้เงินด้วย เขาปรับจาก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็น เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ ปรับไปเยอะเลยนะ หายไป เจ็ดร้อย เลยอะเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด อ่า อันอื่นไม่มีอะไร Nerf Exo Gauntlet อ้าว ไอที่เราใช้อยู่เนี่ยนะ มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ยังจะ nerf อีกเหรอ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โชค ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown อ๋อ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ cooldown เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown ลด speed ลงฮะ มี custom cutscene ถ้าเป็นออร่าที่ หนึ่งร้อย ล้านขึ้นไป พี่ครับผมเล่นมาเป็นอาทิตย์ สิบเอ็ด account สูงสุดที่ได้นี่คือ สี่ ล้าน ห้า ล้าน มีอยู่แค่นี้ Add Aura Cutscene Replay อ๋อ replay ได้ มีออร่ามาใหม่ แปด อัน หลักเท่าไหร่อ่ะ มี skin ใหม่ของออร่า สอง อัน มี สาม ออร่า Limited Time แล้วก็มี สอง Unobtained ก็คือออร่าที่ไม่สามารถเก็บได้ สอง ออร่า <laughs> แล้วเก็บยังไง อ่ะ มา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  ยังไม่มีดาวเลยฮะ เนี่ยตั้งแต่เปิดมา อะไรอ่ะ เราเจออะไร มันค้าง bleeding ฮะ bleeding เนี่ยขยายถ้ำฮะ เพิ่มสิ่งเล็กสิ่งน้อย ประตูตอนนี้มีประตูวาร์ปเข้าออกแล้ว แล้วก็อีเวนต์ครับ Easter Event เก็บไข่ Easter Event ให้ครบ มีเวลา สาม อาทิตย์ฮะ เราจะได้เพิ่มโชค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ ยู จี ซี ด้วย ยู จี ซี มีจำกัด หนึ่งแสน หรือประมาณ เจ็ดพัน เมื่อกี้ แล้วก็ quest อันที่สองยังไม่มา April Fool มีเวลา สาม อาทิตย์เหมือนกัน Limited Time Aura Defy หนึ่งใน สองจุดสองยี่สิบสอง ล้าน Chromat หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งใน สี่สิบ ล้าน Ampeach หนึ่งใน สี่ร้อย ล้าน สอง ล้านจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย สี่สิบ ล้าน สี่ร้อย ล้าน เออโอเค <laughs> เอางี้ผมว่า ผมพร้อมที่จะใช้น้ำยา Heavenly เบอร์หนึ่ง อือฮึเนี่ยไม่มีดาวเลยนะ ตั้งแต่เปิดมา ยังไม่ขึ้นสักอัน ครับมา <laughs> ออกข้างนอกก่อน อือฮึทุกคนคิดว่าผมจะได้อะไรครับ อ่า ไอคูณสองโบนัสเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเพิ่มโชคตรงที่ obby น่าจะช่วยอยู่ แล้วก็เพิ่มโชคจากอันนี้หนึ่งขวด ก็น่าจะได้ เหลืออยู่สองขวด Fortune ก็มีอยู่เหรอ Fortune มาจากไหนเนี่ย เรากระโดดไปตรงนู้นก่อน แล้วก็ค่อยกดใช้ มาลุ้นกัน จะได้ออร่าอะไร อาจจะเป็น Archangel ที่ผมรออยู่ มาเนิ่นนาน โอเค ตรงนี้แล้วก็กดใช้ก่อน กดใช้ Fortune Potion อันนี้ stop ไปเลย Auto Roll ปิดไปเลย Quick Roll ปิดไป ใช้ Fortune Potion อันหนึ่ง แล้วก็ Lucky Potion อันหนึ่ง แล้วก็หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว มารับอันนี้ อือฮึ แล้วปิดอันนี้ก่อนเพื่อจะได้ลุ้น แล้วก็กดตรงนี้ แล้วก็กดใช้ Heavenly Potion อันหนึ่ง แล้วก็กดสุ่ม โอ้ สีขาว Undefined ใช่ไหม หน้าจอแตก เฮ้ย Stormal หนึ่งในสามหมื่น <laughs> คือมันเป็น breakthrough ใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นสามแสนอืม I love this game กระเป๋ากระเป๋ายังไม่เต็มฮะ อ่ะ ลองดูฮะ นี่คือ Stormal นะครับ เป็นพายุที่พัดโหมกระหน่ำมาสู่ผม ลงมาเต็มๆเลย เปี้ยงลงมาเลย อ่ะ เดี๋ยวค่อยเก็บเบอร์สองก็ได้ ลองเบอร์สองดู มันต้องฟาร์มอ่ะ ทั้งฟาร์ม ทั้งเปิดทิ้งไว้ โอ้ นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด เนี่ยอาจจะไม่เชื่อว่าผมเล่นนานขนาดไหนนะครับ นี่คือเวลาที่เข้ามาเล่น สิบวัน สิบสาม ชั่วโมง <laughs> แล้วก็สิบกว่า account ด้วยนะ roll ไป แปดแสนกว่าครั้ง หายากที่สุดที่เปิดได้คือสองล้านห้า นั่นแหละฮะ ชีวิตผม ชีวิต RNG อ่ะ ฝนตกไม่ได้เลยเลยครับ หมดแล้วฮะ น้ำยา เรียบร้อย อัปเดตประมาณนี้ ออร่ามาใหม่คงต้องไปเปิดก่อนครับ ถึงจะมาดูได้ว่ามีอะไรบ้าง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ